วันนี้น้องสโหนและน้องพึกพาไปเที่ยวปีใหม่นี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีไปที่ไหนกันดี ดูคลิปนี้จบแล้วไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ขอพรกับอากงเห้งเจีย ณ วัดถ้ำเขาชะอาง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่ไหว้ให้ครบ หก จุดปังๆกันเลยค่ะ จุดแรกแปะกงแปะมา ขอให้ชีวิตราบรื่น ครอบครัวเป็นสุข จุดต่อมา เสาฟ้าดิน ขอพรให้สมหวังดั่งใจ ไฮไลท์คือ อากงเห้งเจีย ขอได้หนึ่งข้อ ตั้งจิตให้มั่น แตะกระบองรับพลังดีๆ สายขอทรัพย์ห้ามพลาด ฉีเทียนน้อย กุเวน้อย และเทพเจ้าไฉซิงเอียะ เทพแห่งโชคลาภ ไหว้เสร็จแวะตลาดหัวกั่วซาน ของกินในชุมชนเพียบ อิ่มใจ อิ่มบุญค่ะ
สอง ขอพรพ่อปู่พญาชัยเสนนาคราช วัดพุตะเคียน อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี พญานาคมอญองค์ใหญ่ที่ชาวบ้านเชื่อว่าปกปักรักษาพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า โดดเด่นด้านโชค ความอุดมสมบูรณ์ และไหว้ท้าวเวสสุวรรณหน้าทอง เสริมโชค ค้าขายดี ขอพรหลวงพ่อสองพี่น้อง ให้ชีวิตปองน้องร่มเย็น ก่อนกลับแวะตลาดชุมชน ที่เดียวครบทั้งบุญ ธรรมชาติ และของกินกันเลยครับ
สาม ขอพรแม่ย่านาคีศรีปังกะสี วัดปังกะสี อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วัดอันซีนกลางป่าธรรมชาติ บรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่นสุดๆ จุดเด่นของที่นี่คือ พญานาคสีเหลืองทองยาวกว่า สี่สิบ เมตร เลื้อยลงจากภูเขาอย่างสง่างาม พร้อมพญานาคสีดำที่ดูน่าเกรงขาม สายมูห้ามพลาด เด่นด้านการค้า งานเงิน และการเรียน เสริมความปัง เสริมพลังชีวิตให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงค่ะ
สี่ ขอพรพระศรีวลีองค์ใหญ่ วัดเขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอพรให้การเดินทางปลอดภัย ราบรื่นทั้งขาไปขากลับ วัดแห่งนี้เดิมชื่อ วัดเขื่อนเขาแหลม เป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้าน ภายในประดิษฐาน หลวงพ่อเพชร พระประธานที่งดงาม เสริมพลังใจ และความมั่นคง บรรยากาศสงบ รายล้อมด้วยภูเขา ผ่านมาเส้นทองผาภูมิ อย่าลืมแวะมาเติมพลังศรัทธากันนะครับ
ห้า ขอพร หลวงพ่ออุตตมะ และชมสะพานมอญที่วัดวังวิเวการาม อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่ออุตตมะ พระเกจิ ผู้เป็นที่ศรัทธาของชาวไทยและชาวมอญ ด้วยเมตตาและปณิธานอันแน่วแน่ ท่านสร้างวัดวังวิเวการาม และพระเจดีย์พุทธคยา พร้อมทั้งสะพานไม้อุตตมะ เป็นศูนย์รวมศรัทธาของคนในชุมชน ใครมาเยือนสังขบุรี ต่างแวะกราบขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลและรำลึกถึงบารมีของหลวงพ่ออุตตมะค่ะ
หก สักการะพระพุทธรัตนศากยมุนีศรีทองผาภูมิ และชมเหมืองแร่ดีบุกเก่าแก่ ณ วัดเหมืองแร่ปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พระพุทธรูปที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธา เบื้องหลังองค์พระคือแนวเทือกเขาซึ่งเป็นเขตแดนประเทศเมียนมา ขอพรให้การเดินทางผ่านสาม ร้อยเก้าสิบเก้า โค้งแห่งปิล็อกให้ปลอดภัยแคล้วคลาดเสริมพลังใจให้ชีวิตและการงานก้าวหน้าชนะอุปสรรคและให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขกันครับ
เจ็ด สักการะหลวงพ่อชินประทานพร วัดถ้ำเสือ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พระพุทธรูปปางประทานพรขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรี หรือที่เรียกว่าพระพุทธชินประทานพร โดดเด่นด้วยการประดับโมเสกสีทองอร่ามทั้งองค์สวยสง่า มองเห็นแต่ไกล ขอพรเรื่องความสำเร็จและความร่มเย็นเป็นสิริมงคลต้องมาให้ได้ค่ะ
แปด ชมสะพานข้ามแม่น้ำแคว จังหวัดกาญจนบุรี แลนด์มาร์คสำคัญของเมืองกาญ สะพานข้ามแม่น้ำแคว สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ด้วยแรงกายและชีวิตของเชลยศึกนับหมื่นคน สถานที่นี้จึงไม่ใช่แค่สะพาน แต่คือสัญลักษณ์แห่งประวัติศาสตร์ที่คนทั่วโลกรู้จัก หากมาเที่ยวกาญจนบุรี อย่าลืมแวะมาเช็คอินที่สะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะครับ
เก้า ต้นจามจุรียักษ์ จังหวัดกาญจนบุรี ต้นไม้ยักษ์กลางธรรมชาติ กิ่งก้านแผ่กว้างสุดลูกหูลูกตา อลังการจนต้องเงยหน้ามอง แค่ยืนอยู่ใต้ต้นนี้ตัวเล็กลงทันที เหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง ทั้งร่มทั้งสวยทั้งว้าว ใครมาจังหวัดกาญจนบุรี เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คธรรมชาติสุดตะลึงแห่งนี้ มีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยว จังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ